ฟอร์มนะครับชลพิพรรธน์ครับ
ใครรักอีซูซูขอเสียงดังๆหนึ่งทีได้เลย โอ้ที่รักคงเป็นบ้ารีบกลับอะไรเมื่อนี้ เช้ากำลังอยู่ใจ ทำฉันขาดใจ อยู่ด้วยกันอีกแป๊บเดียวแค่เสี้ยวนาทีก็มีความหมายแค่อยากจะให้เธอไปได้ไหม โอ้ ยังไม่หายคิดถึงเธอเลยพอเธอมานิดเดียวสามเชยปล่อยใจมันล่องเลย Please please มา Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่มีเธออยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you be there with me Oh baby good time อยู่กับฉัน every day จนกว่าจะ marry you Oh baby good time
SPKK
ว่า
มันมีจูรากา I want you
ชูมือชูมือ
อย่าปล่อยฉันลำพังเธอฟังคำอ้อนวอน Don't you say goodbye
เข้าใจเธอนะคนนี้จะกลับเดี๋ยวแม่อาแยกย้ายคืนนี้จะกันอีกทีตั้งชาติกว่าเอาละทุกค่ำคืนอยากมีจะเคียงจันทราหวังมีเพียงสองเราเพียงอย่างนี้พาเรามาเทพนาคันรอแผลงสองถ้าเธอไม่ตกลงกับบ้านน้ำตาคงเปื้อนหมอน Baby baby come down มันตกแบบตาตอนย้อนได้ไหม Please มา Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่จะอยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you be there with me Oh baby good time อยู่กับฉัน every day จนกว่าจะ marry you Oh baby good time Good time เวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time Good time ที่จะอยู่ข้างๆ Oh baby good time I wanna be with you can you be there with me Oh baby good time อยู่กับฉัน every day จนกว่าจะ marry you Oh baby good time ใครรักอีซูซูขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหม วันนี้ใครเอาอีซูซูมาดูคอนเสิร์ตดูมือหน่อยได้ไหมฮะ ยังมีอยู่ สุดท้าย Oh baby good time ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อสักครู่ผมถามว่าใครเอาISUZUมาดูคอนเสิร์ตบ้างก็ มียกกันมาบ้างนะครับแสดงว่า วันนี้ก็ยังมีคนที่ยังไม่ได้ขับISUZUอยู่ซึ่งด้านหลังก็เห็นอยู่แล้วฮะมีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นเยอะมากนะครับใครที่จองวันนี้นะครับรายละเอียดก็สามารถถามทีมงานเสื้อแดงๆนี้ถามได้ทุกคนใช่ไหมฮะ ได้ทุกคนเลยใช่ไหมฮะข้างหลังเสื้อแดงๆถามได้เลยนะครับ อะไรนะฮะ อ๋ออันนี้ผมใส่ให้มันเข้าธีมเฉยๆฮะ